สวัสดีครับ คลิปนี้กับณัฐกิจปานถาวรนะครับ กับศน.ณัฐกิจทำไปเล่าไปนะครับ อีกเช่นเคยครับ เมื่อมีข้อสงสัยข้อข้องใจเราก็จะมาคลี่คลายกันที่ช่อง YouTube ช่องนี้นะครับ ว่าด้วยเรื่องการติดตามการใช้หลักสูตรนะครับ หนังสือถึงโรงเรียนเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ มีการติดตามข้อมูลให้โรงเรียนทุกโรงนะครับ ได้ตอบ คิว อาร์ Code ห้า คิว อาร์ Code ด้วยกันนะครับ ตอบภายในวันที่ สิบสอง มิถุนายน ซึ่งตอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ขอบคุณทุกๆโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สน.จะได้นำข้อมูลเหล่านี้ไปประมวลเป็นภาพรวมของสำนักงานเขตพื้นที่ในประเด็นที่ว่าตัวอย่างเช่น โรงเรียนของเราใช้ในรูปแบบไหนมากที่สุด ตอนนี้ได้คำตอบแล้วนะครับ ใช้ในรูปแบบหลักสูตรเพิ่มเติมมากที่สุดนะครับ หนังสือฉบับนี้เป็นสิ่งที่ส่งมาด้วย เป็นหนังสือจากปปช.นั่นเองนะครับ สน.ส่งไปเพื่อให้พวกเราได้เห็นว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องต้นเรื่องที่ทางเขตพื้นที่ได้ขอความร่วมมือของเรานั่นเอง เราไม่มีส่วนที่จะต้องไปตอบแบบสอบถาม หรือตอบรับอะไรทั้งสิ้นนะครับ เราแค่ดูหนังสือนำที่เป็นของเขตพื้นที่แจ้งไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงแค่นั้นเองนะครับ อ่า ทีนี้คำเฉลยที่ว่าใครต้องมาประชุมในวันที่ สิบห้า นั้น เดี๋ยวจะอยู่ในท้ายคลิปนี้นะครับ ใครที่ต้องมาประชุมที่เขตพื้นที่นะครับ ดูท้ายคลิปนะครับ ดูให้จบ แต่สำหรับหนังสือนำฉบับนี้ย้ำว่าให้เราดูที่ย่อหน้าสุดท้ายนะครับ ก็คือเราตอบ คิว อาร์ Code ห้า คิว อาร์ Code นะครับ ภายในวันที่ สิบสอง นี่คือเนื้อความของหนังสือจากเขตนะครับ อ่า เวลาเราดูหนังสือเราดูตรงนี้นะครับ น้องๆครับ รวมทั้งผู้ที่ดูแลน้องๆด้วยนะครับ จะได้ไม่กังวลและเข้าใจตรงกันอย่างรวดเร็ว นี่คือ คิว อาร์ Code นะครับ และ ห้า คิว อาร์ Code นี้ก็จะเป็นที่มาที่ไปของการลงติดตามในระดับสถานศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับ ณัฐกิจอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะครับ ช่วงเร่งด่วน ตอนนี้บันทึกรายการก่อนไปทำงานนะครับ ตรงนี้ใน Drive ของณัฐกิจนะครับ ก็จะเห็นว่าทุกท่านได้ตอบมาแล้ว และณัฐกิจได้ทำเป็น Google Sheet นะครับ ไว้ดูรายละเอียด นำสู่การสรุปไงครับ อ่า ลองเข้าไปดูสิ เนี่ยตอบมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ข้อ แสดงมีคนตอบซ้ำด้วยนะ ฉะนั้นเวลาตอบแบบ ถ้าเกิดว่าเขาขึ้นว่าเราได้รับคำตอบของคุณไว้แล้ว แสดงว่าสำเร็จแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องเข้าใหม่ด้วยความยากลำบาก หรือจะได้ไม่ซ้ำซ้อนในส่วนของข้อมูลนี่ไงครับ จัดเป็นรายวิชาเพิ่มเติมมากสุดนะครับ อยู่ที่ แปดสิบสาม โรงเรียนนะครับ ไม่ทราบว่าซ้ำหรือเปล่า สน.ต้องเข้าไปกรองข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายแล้วจะเหลือคำตอบแค่ หนึ่งร้อยสิบห้า คำตอบครับ แล้วจะแจ้งให้ทราบต่อไปนะครับ ก็คิดว่าการทำข้อมูลเพื่อนำเสนอต่อปปช.ภาคเก้าในครั้งนี้คงจะสมบูรณ์ที่สุดนะครับ และก็ขอขอบคุณไปยังท่านผู้บริหารโรงเรียน คุณครูผู้รับผิดชอบ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านทั้ง หนึ่งร้อยสิบสาม โรงเรียนและ สอง สาขานะครับ หรือจะพูดไวๆเร็วๆก็คือ หนึ่งร้อยสิบห้า โรงเรียนนะครับ อ่านี้นะครับ ก็ทั้งทั้ง ห้า คิว อาร์ Code อ่ะ ณัฐกิจทำไปเพื่อให้กระชับในส่วนของเนื้อหา ดูเหมือนจะว่าจำนวนมาก แต่ว่าแต่ละ คิว อาร์ Code นั้นคำถามไม่เยอะครับอ่ะถึงเวลาเฉลยว่าใครจะมาประชุมที่เขตพื้นที่ในวันที่ สิบห้า ที่จะถึงนะครับอ่าเมื่อวานวันที่ สิบสอง นะครับสน.ได้ทำหนังสือเชิญอ่าทั้งสามท่านแล้วนะครับ ทั้งสามท่านจะเป็นตัวแทนของพวกเรานะครับ ตัวแทนของทั้ง หนึ่งร้อยสิบห้า โรงเรียนนะครับ นอกเหนือจากที่สน.จะเตรียมข้อมูลภาพรวมแล้วทั้งสามท่านเนี้ยจะเป็นตัวแทนให้พวกเราอีกครั้งหนึ่งในส่วนของสถานศึกษาครับ ได้แก่ท่านผอ.อับดุลเลาะห์อีแอนะครับ นางสาวบัดดรีดาหามินะครับ โรงเรียนตลาดนัดบาซาเอ และอีกท่านหนึ่งคือคุณครูนาซีเราะสารีกามานะครับ จากโรงเรียนนิคมสร้างตนเองโคกโพมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับ เฉลยแล้วนะครับ มาประชุมที่เขตพื้นที่แค่ สาม คนเองนะครับ ส่วนท่านอื่นๆขอบคุณมากครับที่ให้ข้อมูลผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนและที่ลืมไม่ได้คือฝากกดติดตามช่องด้วยครับ สวัสดีครับ